เมจีระนันท์ประกาศตามหาคุณแม่หลังหายออกจากบ้าน โพสต์เศร้าเป็นลูกที่แย่ เมจีระนันท์กิจประสานอดีตศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปดังยุค เก้าสิบ วีวิโค ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เมจีระนันท์คิดประสานโดยประกาศตามหาคุณแม่หลังจากท่านหายออกไปจากบ้านและติดต่อไม่ได้ โดยเมจีระนันท์ยังได้เผยอีกว่าแม่เมหายออกไปจากบ้านและปิดโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ใครพบเห็นช่วยแจ้งแฟนคลับเมใครสะดวกฝาก เบอร์ที่คอมเมนต์ไว้และเมย์ฝากดูแลแม่ให้หน่อยนะคะ เมย์เองเป็นลูกที่แย่และเลวมากๆ เมย์ขอโทษคุณแม่และขอลาคุณแม่และทุกคนตรงนี้รักแม่สุดหัวใจนะ จากนั้นเมย์ยังได้บอกข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า พิกัดออกจากซอยโยธินพัฒนา สิบเอ็ด แยก เจ็ด ไม่ได้เอารถไปเบอร์คุณแม่ ศูนย์ หก ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาช่วยแชร์ข้อมูลดังกล่าว พร้อมทั้งบอกให้เมย์ใจเย็นใจเย็นและส่งกำลังใจให้เธออย่างรัวๆจีระนันท์กิจประสานชื่อเล่นเมหรือเมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นนักร้องนักแสดงชาวไทย จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี หมู่หนึ่ง โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษา หมู่ สองถึงสาม และศึกษาต่อในระดับมัธยม ปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมย์เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นหนึ่งในสมาชิกวง วีวิโคสังกัดครอสโซนเอนเตอร์เทนเมนต์เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีสมาชิกอีก สี่ คน ได้แก่กมลรสเอกวัฒนกิจ จิ้ง อัชราศรีเจริญโสภา เชอรี่ สินสิริประภาวงศ์ มะเหมี่ยว และวิจิตราอัศนีวุฒิกร กุ๊กกิ๊กโดยออกผลงานเพลงทั้งหมด สอง อัลบั้มเต็มคืออัลบั้มวิวิโก้และรักสร้างโลกมีเพลงที่คุ้นหูกันอยู่มาก เช่นขอฟ้า ซ้ำ ซ้ำ โตในรถและเพลงขอมีเพียงเธอ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมย์ได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่อง สุริโยไทยซึ่งรับบทเป็นพระเทพกษัตรีถัดมาปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้มีโอกาสเล่นหนังอีกเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้เมย์ได้เป็นตัวเอกของเรื่องอีกด้วย คือเรื่อง Girlfriend สิบสี่ ใสกำลังเหมาะรับบทเป็นติ๋ม นอกจากงานภาพยนตร์แล้วก็ยังมีละครอีกหลายเรื่อง เช่น ซอยสามสยามสแควร์ พ่อบ้านเมียเผลอ ฝันที่เป็นจริง ครอบครัวตัวละคร ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมย์ได้เข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดจีโนม เรคคอร์ดในเครือ อาร์ เอส มีอัลบั้มเต็มถึง สาม ชุดชุดแรกชื่อว่ามี ส่วนการเขียนนั้น มี ก็เพราะชื่อเมถ้าเขียนภาษาอังกฤษแล้วจะสะกดเมซึ่งแปลได้ว่าเดือนพฤษภาคม แต่ชื่อของเมนั้นมาจากเดือนเมษายน เมก็เลยอยากเขียนแบบนี้มากกว่า ซึ่งเป็นการเขียนและออกเสียงแบบฝรั่งเศสที่ดูไม่เหมือนใครดี เวลาออกเสียงก็อ่านว่าเมด้วยก็เลยเขียนแบบนี้มาตลอด ส่วนเพลงเปิดตัวในอัลบั้มนี้มากับเพลงเร็วที่ชื่อว่าไม่ได้ตาฝาดต่อด้วย คนเดียวไม่เหงาเท่าสามคนและจะทำกันเกินไปแล้ว ซึ่งในอัลบั้มนี้ได้ปอนธนาลวสุดมาเป็นโปรดิวเซอร์ในกับอัลบั้มนี้ด้วย